สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Keng cmz นะครับ วันนี้จะมาขายยศ ID ยศ 1 ดาวน้ำตาลนะครับ ขาย ID ละ 800 โอน 1000 ทรูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปั๊มนะครับ มีอัตราการชนะการแพ้ให้นะครับ ชนะหมื่นกว่าแพ้ 4,000 นะครับ อาวุธปืนก็จะเป็นพวกปืนประจำยศนะครับ จะมีสกาทองให้นะครับ จากปืนกิจกรรมนะครับ ที่เหลือก็เป็นปืนยศหมดเลยนะครับ PSG นะครับ เกมไอเทมก็จะเหลือเป็นพวกเปลี่ยนอาวุธเร็วนะครับ double up ชักปืนไวอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไอเทมมันก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ มี SP ให้อีก 350,000 นะครับ เป็น ID ข้อมูลมั่วหมดเลยนะครับ ยังไม่ได้ยืนยันตนนะครับ มีหลาย ID นะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ผ่าน Facebook Line ID เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ดูได้จากด้านล่าง YouTube เลยนะครับ ID ละ 800 โอน 1000 ทรูนะครับ มีหลาย ID ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ ครับ